เป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
โหโหโห สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเรามารีวิวค่ะ
เรามาอะไร
เรามารีวิวเอ่อเวเฟอร์ใส้ครีมนะคะ
ของของไอ้นี่บิชชินแล้วเขาก็แฮชแท็กคิว
จินค่ะ คิ้ว
อืม
แอร์มีสองรสค่ะนี่
แสดง
รสแรกนะคะก็คือ
ของนินเป็นรสผัดไข่เค็มเผ็ดนะคะ
ค่ะ ส่วนของจ๋านะคะเป็นรสผัดไข่เค็มค่ะ
โอ้เพิ่งเคยกินจะเพิ่งเคยจะได้กินครั้งแรกเนี่ยแหละวาฟเฟิลเผ็ดอ่ะ
อืมเพิ่งเคยเห็นเราแกะเลยดีกว่านี่นิน
ใช่ ลองดู
เราขอชำแหละมันเลยแล้วกันนะคะ
แสดง
ไหนไหนไหน
ซองเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซองท่าทางจะมีน้อย
เอ๊ะ
ใช่ไหม ซองจิ๋วริ้ว
มันดูหย่องแหย่งมากเลยทุกคนแกะพร้อมกันเลยละกัน
ใช่ โอ้กลิ่นมาว่ะ
กลิ่นไข่เค็มมาว่ะ
นี่ เป็นแบบนี้นะคะแดงอาชิมรสเผ็ดไข่เค็ม
เห็นไหม รสชาติเป็นไง อ่ะเดี๋ยวเราลอง
อะไรคือเผ็ด มันเฉยๆอ่ะ
อันนี้ขอบอกเลยว่า ไม่เผ็ด
อ่า
รู้สึกเปรี้ยวมากกว่า อ่ะลองลอง
มันยังไงไม่รู้
ลองรสนี้
ตรงนี้นะคะ
รสผัดไข่เค็ม เป็นไง
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้มันจะ
อันนี้อร่อยกว่าไหมอ่ะ
เออ มีรสชาติของไข่เค็มแต่อันนี้เราว่าอันนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้เป็น
มันให้ความรู้สึกเหมือนกินเลอ่ะ
เออ
เนาะ อันเนี้ยเหมือนกินเล
แต่มันไม่เผ็ด ไม่ต้องตื่นเต้น
อืมไม่ ไม่เผ็ด ตอนแรกคือดูกล่องคิดคิดว่าอุ้ยแม่งเหมือนมาม่าเผ็ดแน่เลย
เออ นี่เขาแบบมีพริก มีเพิร์กอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่จ้า ไม่เผ็ดจ้า
ก็สรุปก็อร่อยแหละทั้งสองรสอะ
นี่ราคาเท่าไหร่ ตอนซื้อมา
รู้สึกว่ากล่องละสามสิบยังไงนะจำไม่ผิด
โห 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 ไส้กระจึงเดียว
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าถ้าจำไม่ผิดอะจำไม่ได้แล้วอะซื้อมากับของอื่นๆอะแต่ว่ารู้ว่าซื้อที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ
อ๋อ อ๋อ ซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตทุกสาขานะคะ
แต่มันไม่แพงอะจำได้ว่ามันไม่แพงลองไปหาซื้อดูนะคะ
อืม
ของบิชชิน เป็นวาฟเฟิลแบบน่ารักน่ารักแบบนี้
อืม
โอ้โห ไม่เผ็ดอย่างที่คิดค่ะทุกคนไม่ได้ไม่ได้มี
ใช่แล้วก็น้อยด้วยค่ะ
<laughs> ไม่มีความทรมานแต่อย่างใดนะคะสำหรับคลิปนี้
แต่ว่า ถ้าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากอยากลองชิมก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย